สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทาน เรื่องบทเรียนของน้องเกมให้ฟังนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ตอนกลางวันหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ น้องเกมและน้องกบเดินไปเข้าห้องน้ำพร้อมกัน หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วน้องกบบอกน้องเกมให้ล้างมือตามที่คุณครูสอน แต่น้องเกมไม่ยอมทำตามพร้อมกับบอกว่า ฉันไม่ล้างมือหรอกเสียเวลา ฉันจะรีบไปกินขนม เมื่อน้องกบล้างมือเสร็จจึงเดินตามน้องเกมไปที่โรงอาหาร น้องกบมองเห็นน้องเกมกำลังใช้มือหยิบขนมกินอย่างเอร็ดอร่อย จึงเตือนน้องเกมว่าน้องเกมไม่ได้ล้างมือหลังจากออกจากห้องน้ำแล้วยังมาหยิบขนมกินอีก มือน้องเกมไม่สะอาดเลยนะ แต่น้องเกมก็ไม่สนใจและหยิบขนมกินต่อ พอตกตอนเย็นน้องเกมปวดท้องมากและรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ คุณครูถามน้องเกมว่าไปกินอะไรมาจึงท้องเสีย น้องเกมตอบว่าก็กินข้าวและขนมของโรงเรียนเหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆ พอดีน้องกบได้ยินจึงบอกคุณครูว่าน้องเกมเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วไม่ยอมล้างมือ และยังใช้มือสกปรกมาหยิบขนมกินอีก คุณครูจึงเตือนเด็กๆว่าหลังจากเข้าห้องน้ำทุกครั้งอย่าลืมล้างมือและอย่าใช้มือที่สกปรกหยิบขนมกิน เพราะจะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หลังจากวันนี้น้องเกมจึงไม่ลืมที่จะล้างมือทุกครั้ง หลังจากเข้าห้องน้ำและยังคอยเตือนเพื่อนๆให้ล้างมืออยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรักษาสุขอนามัยและความสะอาดจะทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงอยู่เสมอค่ะ